เกษตรอำเภอตาลสุม ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่น้ำท่วม ตำบลตาลสุม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายดนัยทองงอก เกษตรอำเภอตาลสุม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุม ลงพื้นที่ตรวจสอบเกษตรกร ผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม จากพายุโนรู ในเขตตำบลตาลสุม ตำบลตาลสุม เป็นตำบลหนึ่งในหกตำบล ในเขตอำเภอตาลสุม อยู่ในการบริหารงานของเทศบาลตำบลตาลสุม และองค์การบริหารส่วนตำบลตาลสุม ตั้งอยู่ห่างจากเมืองอุบลราชธานีประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร สภาพพื้นที่โดยทั่วไปของตำบลตาลสุม เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำมูล ตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร มีความลาดเทจากด้านทิศตะวันตกและทิศใต้สู่พื้นที่ดอนกลางของตำบล และลาดเอียงไปทางทิศเหนือ เป็นลักษณะพื้นที่ลูกคลื่น ลอนราบ มีแหล่งน้ำเอื้ออำนวยในการประกอบอาชีพทางการเกษตร และประมง เพราะมีแม่น้ำมูลไหลผ่านด้านใต้ และมีลำห้วยหลายสายไหลผ่าน และส่วนใหญ่มีน้ำขังตลอดปี ตำบลตาลสุมมีพื้นที่น้ำท่วมจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน แบ่งเป็นพื้นที่ข้าว สองพันสี่สิบห้า ไร่ พืชผัก พืชไร่ แปดสิบแปด ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้น แปด ไร่ รวมพื้นที่เสียหาย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่ เกษตรกรได้รับความเสียหายจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย วงเงินให้ความช่วยเหลือ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท